ประทับมรณะบทที่หกอสูรสมุทร ชายชราตามุสิกกว่าตามมายังสามโหดแห่งภพกล่าวว่า พักยันจันทาเราเลื่อมใสในกิตภูมิสามท่านมานานยากนักที่พวกท่านจะขึ้นเรือพรรคเรามาคาดว่าคงคิดจะยอมเข้าสังกัดพรรคเรากระมังชายฉกรรจ์เขาลุกขึ้นกระชากเสียงว่า มารดาเจ้าเถอะกลับคิดอาศัยสถานการณ์ข่มขู่คุกคามพวกเราปลดไว้เขาสามแฉกกล่าวเสียงราบเรียบ หากเราสามไม่ยอมเข้าร่วมสังกัดเล่า ชายชราตามุสิกแค่นหัวเราะกล่าวว่า สามโหดแห่งภพฝีมือระเบือเรือลั่นแต่ตอนอยู่กลางทะเลรับรองไม่มีที่ให้พวกท่านสำแดงออกคาดว่าเชียปก พยากรณ์โฉดซีคงเลงท่านคงไม่ตกลงใจเช่นนั้น ให้ดังสุนัขป่าทะเล อุยให้เก่าท่านกล่าวผิดแล้ว เราสามยินดีมอบชีวิตต่อท่านท่งเทียนทีคิดไม่ถึงว่าสามโหดแห่งพิภพ กับบอกปัดปฏิเสธข้อเสนอของชายชราตามุสิกฉายาสุนัขป่าทะเลดังนั้นงงงันวูบคำหนึ่งขึ้น มันสาไม่รู้จักวิชาทางน้ำความเป็นตายอยู่ในเงื้อมือสุนัขป่าทะเลชัดๆกับไม่เกรงกลัวความตาย นับเป็นความห้าวหาญอันเข้มแข็งไม่ยอมสยบต่อคำขู่ สุนัขป่าทะเลรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวง บนเรือพันแววเสียงดังลงมาอีกว่า เรือเร็วทั้งสามลำแล่นเข้ามารัศมีสิบวาแล้ว สุนัขป่าทะเลคึกคักขึ้นอักโข กวาตาไปยังกระดานเรือซึ่งขัดถูจนราบรื่นแวบหนึ่ง บุรุษสีหน้าเย็นชากระด้างซึ่งจัดอยู่อันดับสองในสามโหดพันกล่าวว่า แต่ก่อนที่พวกพ้องท่านจะมาถึงเราหวยพ่วงตุลาการเลือดแน่หุนเสี่ยวขอจัดการกับท่านก่อนจบคำสาวเท้าก็หาสุนัขป่าทะเลสุนัขป่าทะเลทราบดีว่าตุลาการเลือดเป็นบุคคลที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดในสามโหดแห่งพิภพ ดังนั้นตกลงใจอย่างรวดเร็วสะบัดฝ่ามือทั้งสองฟาดลงยังพื้นกระดานเรือ ร่างกับพุ่งว่าไปยังหน้าประตูห้องท้องเรืออย่างรวดเร็วเสียงโครมดังกึกก้องพื้นกระดานเรือถูกกระแทกทำลายเป็นช่องกว้างประมาณสองเชียน้ำทะเลฉีดพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงตัวเรือก็จมวูบลงเหตุการณ์ทั้งมวลอุบัติขึ้นในชั่วพริบตาสามโหดแห่งพิภพ งงงันวูบผันแววเสียงตวาดดังขึ้นออมผ่านช่องแตกถาโถมไปยังหน้าประตูห้องท้องเรือ สามโหดแห่งภพฉุกใจคิดถลันตามติดไป เห็นสุนัขป่าทะเลหันหลังให้กับห้องท้องเรือ หลังสองมือป้องอกห่างไปประมาณสี่เชียยืนตะงานด้วยท่งเทียนขีสีหน้าอันคมคายตอนนี้ถูกครอบคลุมด้วยแววอันเย็นชากระด้างพยากรณ์โฉดผู้เป็นพี่ใหญ่สามโหดงงงันวูบคิดไม่ถึงว่าปฏิกิริยาท่งเทียนขีจะว่องไวปานนี้ถึงกับสกัดขัดขวางไม่ให้สุนัขป่าทะเลกระโดดลงจากเรือได้ พอได้ยินสุนัขป่าทะเลตวาดว่า นอนลง เสิร์ฟเท้าประหลาดเข้าหาท่งเทียนขีกระแทกฝ่ามือลงใส่จุดซ่วงกีบริเวณโซกอย่างว่องไวชายกันเข่ารุกขึมสึกไปอย่างเรื่มตัวกับถูกพยากรณ์โฉดฉุดหลังไว้กล่าวว่า มิใช่มังกรไม่กล้าข้ามท้องทะเลมิใช่พยัคฆ์ไม่กล้าข้ามภูเขาเล่าซาสงบใจดูเหตุการณ์เถอะ วินาทีเดียวกันท่งเทียนขีพลิกข้อมือวูบมิทันที่ผู้คนจะเห็นชัดตาชีพจรข้อมือขวาสุนัขป่าทะเลก็ถูกคร่ากลุ่มไว้ ในยามนั้นบนเรือมีคนร้องดังๆว่า ท่านเจ้าของเรือปิกถังจู้หัวหน้าหน่วยแซ่ปิกให้ท่านขึ้นมาตอบวาจาบุรุษหนุ่มชุดเขียวที่ยืนหยัดอยู่ด้านข้างหน้าแปรเปลี่ยนไปขบคิดขึ้น หรือเป็นตัวประหลาดเท่านั้นลุดมาความคิดมิทันสิ้นสุดได้ยินท่งเทียนขีแค่นเสียงอย่างเย็นชากระชากร่างสุนัขป่าทะเลจนสองเท้าลอยขึ้นจากพื้นสุนัขป่าทะเลโพ่งว่าท่งเทียนขีเล่าหูหากตายไปนอไหหงสัวอสูรสมุทรปิกเทียนเต็กจะไม่ยอมปล่อยปะละเว้นชีวิตทุกผู้คนบนเรือลำนี้บุรุษหนุ่มชุดเขียวเห็นข้อสันนิษฐานของมันมิผิดพลาดจริงๆต้องร้องโพ่งว่า ท่องกงจื้อท่งเทียนขีเบือนหน้ามากล่าวว่า มีคำแนะนำใดจะสั่งสอนหรือ บุรุษหนุ่มชุดเขียวกล่าวเสียงแผ่วเบา ความปลอดภัยของแขกเรือบนเรือผูกพันอยู่กับสุนัขป่าทะเลผู้นี้ข้าพเจ้าเห็นว่า ท่านไม่ควรกระทำรุนแรงไปท่งเทียนขีกวาดตาไปอย่างรอบห้องท้องเรือพบว่าน้ำทะเลท่วมท้นขึ้นถึงระดับเอวแล้วจึงวางร่างสุนัขป่าทะเลลงกล่าวว่า ท่านถือกำเนิดจากเกาะเหมยยอมแตกฉานวิชาทางน้ำมิต้องเกรงเกรงอันใดบุรุษหนุ่มชุดเขียวก้มศีรษะต่ำกล่าวว่า ท่านเมื่อทราบความมาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าย่อมไม่ต้องปกปิดอำพรางเพียงคิดให้ท่านเห็นแก่ปลายตาไปยังสามโหดแห่งภพก้ำกลืนวาจาเอาไว้ท่งเทียนขีจึงแน่ใจว่าข้อสันนิษฐานของตนไม่ผิดพลาดบุรุษหนุ่มชุดเขียวคือบวยหงเหลงปลอมเป็นบุรุษปะปนขึ้นเรือมาหมายเดินทางสู่เกาะเหมยดังนั้นกล่าวว่า จิตมุทิตาของท่านเป็นที่ตื้นตันของข้าพเจ้านักอย่างนั้นพวกเราขึ้นไปเถอะ จบคำฉุดลากสุนัขป่าทะเลขึ้นจากห้องท้องเรือบวยหงเหลงก็ตามติดไปอย่างกระชั้นชิดพยากรณ์โฉดมองตามเงาหลังบวยหงเหลงโดยมิกระพริบพึมพำขึ้น นางเป็นอิสตรีปลอมเป็นบุรุษชัดๆท่งเทียนขีกลับบอกว่าท่านถือกำเนิดจากเกาะเหมยหรือว่านางคือตุลาการเลือดฉุกใจได้คิดสอดคำขึ้น ตัวกอระแวงว่านางเป็นธิดาประมุขเกาะเหมยบวยเศร้าห่วง ชายกันเข่ารกขึมปากไวน้ำใจล้อละอุพอฟังจึงรีบกล่าวว่า แล้วสามครั้งกระโนนได้รับการแผ่พระคุณจากบาทกระบี่แห่งตังไหบวยเศร้าห่วงไม่น้อยหากแม้นางเป็นทายาทกำพร้าของเกาะเหมยแล้วสามสมควรทดแทนพระคุณจึงถูกต้อง พยากรณ์โฉดผงกศีรษะชักชวนพวกพ้องทั้งสองขึ้นจากห้องท้องเรือ สายตายามกวาดมองสีหน้าอดแปรเปลี่ยนไปไม่ได้ และเห็นปีกซ้ายขวาและด้านหน้าของเรือโดยสารถูกเรือเร็วสามลำโอบอุ้มเอาไว้บนกราบเรือเร็วลำที่อยู่ด้านหน้ายืนตระหง่านด้วยชายชราผมขาวโพลงแก้มตอบจมูกงองุมสวมใส่ชุดดำกลางหลังสะพายฉมวกเหล็กกล้ายาวสามเคี้ยผู้หนึ่งปีกซ้ายขวายืนเรียงรายด้วยบุรุษสวมใส่ชุดกันน้ำรัดกุมแปดคนมือถือหอกทวนฉมวกครบครันสาดประกายเยียบจับจิตชายชราชุดดำเรือเร็วพอเห็นสามโหดให้พบปรากฏกายขึ้นก็กล่าวว่า ไม่ได้พบสามท่านมานานเพียงไม่ทราบสามท่านยินยอมช่วยเหลือเล่าฮูสักราหรือไม่ พยากรณ์โฉดกล่าวว่า เปกเฮียลองบอกมาฟังดูชายชราชุดดำชี้มือไปยังท่งเทียนขีเค้นเสียงว่า ขอให้สามท่านกล้ากุมตัวมันมาให้กับเรา พยากรณ์โฉดยิ้มพางกล่าวว่า ต่างคนมีปณิธานของตัว มิอาจบีบคั้นบังคับ ดูท่าทีพี่ท่านนี้ต้องการอยู่บนเรือแตกลำนี้ผู้น้องไหนเลยบีบคั้นมันเป็นความตั้งใจได้ ชายชราชุดดำหน้าแปรเปลี่ยนไปถลึงจ้องมองสามโหดให้พบอย่างขุ่นแค้นแวบหนึ่งจึงเบือนหน้ามายังท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชา เด็กน้อยวิชาทางน้ำของเจ้ายอดเยี่ยมนักกระบังท่งเทียนขีกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านต้องการทดสอบหรือไร หาใช่เล่าหูแต่เป็นพวกมันกล่าวจบชี้มือไปยังท้องทะเลแล้วสั่งต่อชายกันทางซ้ายคนหนึ่งว่า ถ่ายทอดคำสั่งให้สำแดงฝีมือแก่พวกมันยนชมเป็นขวัญตา ชายกันนั้นรับคำและเลี้ยวลงสู่ท้องทะเลดำดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลพริบตาต่อมาใต้ท้องทะเลพันปรากฏฉมวกแหลมคมเสือกส่งขึ้นมาปกคลุมทุกตารางนิ้วของผิวน้ำปราศจากที่ยังเท้ารอยคอสามโหดแห่งภพหน้าแปรเปลี่ยนไปบอยหงเหลงก็ปลายตามายังท่งเทียนขีอย่างวันไหวแวบหนึ่งท่งเทียนขีกับกล่าวอย่างเฉยชา ยามมองจากเบื้องสูงดาดาดไปด้วยฉมวกแหลมคม การจัดวางกำลังคนอยู่ใต้ท้องทะเลของท่านนับไปที่น่าเลื่อมใสนัก ชายชราชุดดำเสยะยิ้มกล่าวว่า เล็กน้อยเจ้ามีหนทางขี้คายหรือไม่ ข้าพเจ้ามีความมั่นใจเช่นนั้น ชายชราชุดดำแงนหน้าหัวเราะกล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กน้อยเจ้าคงคิดว่าหากอยู่บนเรือแตกก็จะหลีกเลี่ยงพยันตรายใต้ทะเลได้แต่เล่าหูต้องให้เจ้ากระโดดลงน้ำมาขาดคำเบื่อหน้าไปตวาดสั่งว่า ตะเตรียมใช้อคีจู่โจมพริบตานั้นในห้องท้องเรือเร็วพันปรากฏมือเข้าทันถลันออกมาสิบกว่าคน ตามติดด้วยชายฉกรรจ์มือถือคบเพลิงลุกโชติช่วงห้าหกคนพวกมันขอเพียงได้รับคำสั่งจะดมยิงหาเก่าทันซัดเวียงคบเพลิงมายังเรือโดยสารของท่งเทียนขีและพวกกระโดดสู่ท้องทะเลชายชราชุดดำกวาดตาไปยังเรือเร็วอีกสองลำ เห็นล้วนตะเตรียมพักพร้อมจึงเค้นเสียงว่า เด็กน้อยเจ้าแม้คิดจะกระโดดน้ำก็ทำไม่ได้แล้วท่งเทียนขีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยปลายตาไปยังสามโหดแห่งภพและโบยหงเหลงตนแม้ไม่หวั่นไหวต่อขุมกำลังฝ่ายตรงข้ามแต่โบยหงเหลงและพวกอาจประสบอันตรายได้ดังนั้นลังเลขึ้นมาท่งเทียนขีเปลือกนอกเย็นชากระด้างแท้ที่จริงน้ำใจระอุคุกกรุ่นเมื่อครู่สามโหดแห่งพิภพไม่ยอมสยบต่อคำข่มขู่จึงไม่กุ้มจู่โจมตนบัดนี้ตนไหนเลยตัดใจไม่แยแสสนใจพวกมันได้ ชายชราชุดดำสังเกตเห็นเช่นนั้นจึงกล่าว เล่าหูกับมีวิธีขี้คายประการหนึ่งขอเพียงเด็กน้อยเจ้าปลดปล่อยสุนัขป่าทะเลตัวเองกระโดดลงน้ำเราอสูรสมุทรปิกเทียนเต็กจะไม่สั่งให้จู่โจมเรือโดยสารท่งเทียนขีขบคิดอย่างว่องไวแล้วกล่าว ตกลงกันตามนี้ พางคลายมือจากการกล้ากลุ่มสุนัขป่าทะเลสุนัขป่าทะเลกล่าวอย่างลำพอง เด็กแซ่ทงวันใดหากเจ้าตกอยู่ในเงื้อมือเล่าหูเล่าหูต้องจัดการเจ้าให้สมใจจบคำขยับกายหมายกระโดดลงสู่ท้องทะเลไม่คาดสามโหดแห่งภพพันตวาดว่า สุนัขป่าทะเลหรือท่านลืมว่าพวกเราแม้ยอมสละชีวิตแต่ขอจัดการกับท่านก่อน ในเสียงว่ากล่าวเงาคนพุ่งฉวัดเฉวียนเข้าหาสะบัดเป็นเงาฝ่ามือพร่างพรายเต็มท้องฟ้าระดมโหมใส่แววเสียงสุนัขป่าทะเลแผดร้องโหยหวน หาโลหิตสาดกระจายร่างล่วงฟาดกับพื้นเรือแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวสิ้นใจตายไปแต่แรกแล้วท่งเทียนขีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยเพ่งตาจ้องจับอยู่บนใบหน้าพยากรณ์โฉดพยากรณ์โฉดพันกล่าวว่า เป็นตายแล้วแต่ลิขิตธาตุแท้ของนักสู้ไม่อาจละเลย สามโหดแห่งพิภพยอมตายไม่ยอมสยบกุศลเจตนาของท่านขอรับด้วยใจ ประกายตาเยียบของท่งเทียนขีสลายไปทอแววตื่นเต้นเลื่อมใสขึ้นวูบกล่าวว่า ข้าพเจ้านับว่ารับทราบอัธยาศัยใจคอของท่านแล้วเรือลำนี้เป็นที่อย่างเท้าทรงกายของพวกเราทุกท่านเฝ้ารักษาให้ดีด้วยจบคำตวัดเท้าขึ้นเตะซากศพสุนัขป่าทะเลลอยเลี้ยวขึ้นสูง ร่วงหล่นลงกลางท้องทะเลขุมกำลังที่ดำอยู่ใต้ท้องทะเลยามองขึ้นจากเบื้องล่างสายตาย่อมไม่กระจ่างชัดพอเห็นซากศพสุนัขป่าทะเลและลิ้วลงมาพากันขยับเคลื่อนไหวพุ่งทะลวงฉมวกใส่ ซากศพสุนัขป่าทะเลพึ่งตกวูบมาถึงเหนือผิวน้ำก็ถูกระดมทิ่มแทงจนปลุพรุนคายร่างเม่นมหึมาตัวหนึ่งท่งเทนขีบนเรือสะกิดเท้าเล็กน้อยพันโผล่พุ่งลงสู่ท้องทะเลเบื้องล่างทันทีร่างของท่งเทนขีคล้ายอุกาบาตจากฟ้าและลิ้วลงบนซากศพสุนัขป่าทะเลลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำได้บรรดาผู้คนใต้ท้องทะเลคิดไม่ถึงว่ากับจู่โจมถูกคนตายล้วนงงงันไปวูบยาเมื่อท่งเทนขีสาดพุ่งกายลงมากลับไม่ทันจู่โจมใส่ชายชราชุดดำชายาอสูรสมุทรและพยากรณ์โฉดล้วนสถานใจวูบคำหนึ่งขึ้น ภูมิปฏิภาณของเด็กน้อยนี้ปาดเปลืองนักกับใช้ซากศพเป็นเครื่องอำพรางรุก จนขุมกำลังใต้ท้องทะเลไม่ทันจู่โจมใส่ความคิดมิทันสิ้นสุดท่งเทนขีพันสะบัดฟาดฝ่ามือทั้งสองออกกำลังภายในม้วนทะลักทลายไปจนฉมวกที่โผล่พ้นขึ้นเหนือผิวน้ำเบนเบือนไปวูบท่งเทนขีเดชกายปราดขึ้นกลางอากาศเป็นศีรษะอยู่ล่างเท้าอยู่บนอาศัยช่องว่างซึ่งถูกพลังฝ่ามือกวาดใส่ทิ้งตัวลงสู่ท้องทะเลลึกดังโตมใหญ่โบยหงเหลงอุทานเบาวิ่งตะเบิงไปยังกราบเรือพยากรณ์โฉดรีบยื่นมือออกคว้ากุมข้อมือของนางไว้กล่าวว่า โกเนียแซ่บวยถือกำเนิดจากเกาะเหมยกะมังบวยหงเหลงห่วงใยกังวลในความปลอดภัยของท่งเทนขีพอฟังจึงกระชากเสียงว่า ท่านถามถึงยายกัน คิดไข้ขี้คายความแข็งใจ ข้าพเจ้าบวยหงเหลงพยากรณ์โฉดอุทานดังอาข้อสันนิษฐานของมันมิผิดพลาดจริงๆมุมปากจึงปรากฏรอยยิ้มขึ้น ยามนั้นอสูรสมุทรบนเรือเร็วเห็นสามโหดแห่งภพกล้ากุมบวยหงเหลงไว้พันฉุกใจคิดกล่าวว่า หากแม้นเล่าหูดูไม่ผิดบุคคลที่ท่านพยากรณ์โฉดคร่ากุมไว้สมควรเป็นอิสตรีนางหนึ่งมิหนำซ้ำยังเป็นธิดาของประมุขเกาะเหมยผู้ร่วงลับ พยากรณ์โฉดยิ้มพางสนคำว่า ฟังว่ากงชื่อประกาศสิทธิ์ทองของภักษยันจันทา ท่านเคยได้ล่าคร่ากุมสตรีนางนี้แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ฮะหากสามท่านคร่ากุมอิสตรีนางนี้มานับเป็นความดีความชอบประการหนึ่งพยากรณ์โฉดกับหัวรอดดังกังวานคายมือจากการคร่ากุมบวยหงเหลงกล่าวว่าบวยโกเนียบิดาท่านครั้งกโนนเคยแผ่พระคุณต่อสามโหดแห่งภพพวกเราคุ้นคิดหาโอกาสทดแทนตลอดเวลา เมื่อคู่ล่วงเกินไปหวังให้อภัยด้วย อสูรสมุทรขุ่นแค้นยิ่งกล่าวว่า พยากรณ์โฉดท่านเท่ากับขุดหลุมฝังศพให้กับตัวเองพยากรณ์โฉดหานำพาไม่คำหนึ่งขึ้น พักสุยันจันทาฉันไหนคิดไล่ล่ากล้ากุมบวยหงเหลงแห่งเกาะเหมยให้จงได้หรือเหตุการณ์ที่เกาะเหมยถูกล้มล้างเมื่อหกปีก่อนมีส่วนสัมพันธ์กับพักสุยันจันทา ธงเทียนขีพอดำดิ่งสู่ท้องทะเลเหลือบเห็นรอบกายชุมนุมด้วยโตประหลาดผมยาวสยายเปยล่างท่อนบนใช้เศษผ้าปกปิดล่างท่อนล่าง มือถือฉมวกแหลมคมมีดสั้นแวววับ ทวนหอกคมกริบอาวุธนานาชนิดลายล้อมเข้ามา คนประดานี้เป็นอักสัวไหตุยขบวนพรายทะเลสังกัดอสูรสมุทรแห่งภักสุยันจันทามีวิชาทางน้ำนำเลิศนิสัยโหดเหี้ยมชั่วร้ายยามนั้นปรากฏพายทะเลสองคนกรีดฝ่าสายน้ำมาหอกแหลมคมและฉมวกอันยาวเหยียดทิ่มแทงใส่ท่งเทียนขีทั้งซ้ายและขวาท่งเทียนขีแม้อยู่ในท้องทะเลปฏิกิริยาอย่างแคล่วคล่องปราดเปรียวยิ่งเบี่ยงกายไปทางขวาเล็กน้อย หอกแหลมคมก็เฉียดผ่านข้างกายไปยื่นมือขวาออตโปปราดขวากุมฉมวกไว้ท่งเทียนขีแผ่พุ่งกำลังภายในใส่ฉมวกจากนั้นสลัดข้อมือวูบพายทะเลที่กุมฉมวกอยู่ถึงกับง่ามมือฉีกขาดต้องคายมือจากการยึดกุมอาวุธถีบเท้าใส่สายน้ำถอยปราดไปยามนั้นกระแสน้ำเบื้องหน้าแตกเป็นทางพายทะเลล่างบึกบึนผู้หนึ่งแหวกว่ายตรงมามือถือธงสามเหลี่ยมอันหนึ่งคันธงสร้างจากเหล็กกล้ากวาดแกว่งไปมาคราหนึ่งมันผู้นี้เป็นหัวหน้าขบวนพายทะเลยามนี้บงการพวกพ้องทั้งหมดรายล้อมใส่ท่งเทียนขีสัญญาณพอส่งออกพายทะเลที่ด้านหลังท่งเทียนขีผู้หนึ่งพันเสือกทวนสั้นใส่ทันทีวางคิวท่งเทียนขีพันปรากฏไฟโลหิตขึ้นไม่ได้เหลียวหน้ากลับฉมวกในมือพันแทงสวนไปด้านหลังดุจสายฟ้า ฉมวกอันแหลมคมปักฉึกใส่คอหอยพายทะเลผู้ใช้ทวนจนลึกเข้าไปนิ้วเศษ ยาเมื่อท่งเทียนขีกระชากมือกลับโลหิตพันฉีดพุ่งออกเป็นลำยาวย้อมใส่น้ำจนแดงระเรื่อซากศพกระเพื่อมไปอีกทางหนึ่งขณะเดียวกันพายทะเลอีกสองคนแยกย้ายเข้าหาท่งเทียนขีจากทางซ้ายขวาอาวุธในมือโหมทิ่มแทงออกโดยพร้อมเพรียงกัน ท่งเทียนขีกวาดฉมวกปัดป่ายไปทางซ้ายขวาท่วงท่านี้แฝงกระแสพลังอันเข้มแข็งกระแทกเอาหอกทวนฝ่ายตรงข้ามหักสะบั้นสายน้ำมาเกิดไปวางวนหอบพายทะเลทั้งสองปลิวระลิ่วไป มิคาดทางหลังกับปรากฏพายทะเลผู้หนึ่งหมุนคว้างเข้ามาตามกระแสวังวนเคลื่อนวาบเข้าประชิดใกล้ท่งเทียนขีฉมวกหมุนควงเข้าหาอย่างแน่นหนาท่งเทียนขีคำนึงในใจคนประดานี้มีวิชาทางน้ำยอดเยี่ยมนักท่ามกลางวังวนอันปั่นป่วนยังสามารถแหวกว่ายเข้ามาขณะขบคิดควงมือสายวูบ ร่างใต้ทะเลพลิกแพงเป็นนอนหงายเท้าขวากับตวัดเตะออกไป ท่าเท้านี้เตะถูกชายโครงพายทะเลด้านหน้าอย่างถนัดถนีปรากฏโลหิตฉีดพุ่งจากปากมันเป็นทางยาวล่างคายลูกหนังเปียวริ้วขึ้นบนผิวน้ำท่งเทนคีพลิกกายวูบร่างคืนสู่สภาพเดิมฉมวกในมือกวาดไปครึ่งวงกลมจนกระแสน้ำปั่นป่วนเป็นระลอก โหมหอบใส่พายทะเลที่สึกเข้ามาสองคนอย่างเกรี้ยวกราดประกายฉมวกพอกวาดผ่านแขนของพายทะเลข้างหนึ่งถูกฟันขาดเสมอใด ปลายฉมวกแทงใส่ท้องน้อยพายทะเลอีกผู้หนึ่งจนตับไตไส้พุงทะลักออกมาท่งเทนขียามกรีดมือวาดเท้าล้วนปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามลงได้พายทะเลที่ลงเหลือพากันแหวกว่ายกระจายห่างปรากฏสองคนใช้เท้าถีบกระทุ้งน้ำลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำเบื้องบนท่งเทนขีเงยหน้ามองมันแวบหนึ่งแหวกว่ายตามติดขึ้นไป หนึ่งในสองพายทะเลพันสะบัดข้อมือวูบซัดฉมวกใส่ทันทีท่งเทนขีปาดมือวูบใช้ฉมวกในมือกันอาวุธฝ่ายตรงข้ามเบือนห่างไป มีคาดพายทะเลอีกผู้หนึ่งพันซัดหอกยาวตามติดมาท่งเทนขีได้แต่บิดเอววูบหลบเลี่ยงไปด้านข้างพางสะบัดมือซัดฉมวกสวนไปฉมวกของท่งเทียนขีแหวกฝ่าสายน้ำไปดุดประกายไฟปักฉึกใส่ทรวงอกพายทะเลผู้ใช้หอกจนทะลุออกทางกลางหลังพายทะเลนั้นอาปากหมายแผดร้องกับปรากฏน้ำทะเลฉีดพุ่งเข้าปากกบเสียงของมันไปสิ้นพายทะเลอีกผู้หนึ่งกับฉกฉวยโอกาสดีดพุ่งกายขึ้นไป และเห็นฟองขึ้นแต่กระจายลอยคอโผล่พ้นขึ้นผิวน้ำร้องว่า เรียนท่านหัวหน้าหน่วยศัตรูใต้น้ำร้ายกาจนัก ตอนนี้บนผิวน้ำปรากฏโลหิตสีแดงจางๆแผ่กระจายซากศพสองสามซากลอยกระเพื่อมขึ้นมาแม้ยืนหยัดบนเรือก็ดูออกว่าใต้ท้องทะเลเกิดการประหัตประหารล้างผลาญกันอสูรสมุทรพอฟังคำรายงานกับตวาดว่า บัดซบใช้การไม่ได้นัก ในเสียงว่ากล่าวมือขวาสะบัดฟาดออกกระแสพลังแหวกฝ่าอากาศดังหวิดวิวระคายโสดไป แววเสียงแผดร้องโหยหวนพลังฝ่ามือกดกระแทกลงใส่ศีรษะพายทะเลนั้นเห็นมันสมองสีขาวเยิ้มแตกกระจายพร้อมกับโลหิตสีแดงฉานซากศพจมลงสู่ก้นทะเล สามโหดแห่งภพสบตากันวูบอสูรสมุทรลงมือระยะห่างจากพายทะเลผู้นั้นหลายวายังทรงอานุภาพปานนี้พลังการฝึกปือของมันนับว่าเข้มแข็งนัก อสูรสมุทรตะเบงเสียงว่า ขบวนพายทะเลกำจัดเด็กน้อยนั้นให้จงได้มิเช่นนั้นก็ไม่ต้องขึ้นจากท้องทะเลบนเรือเร็วจะประสานงานร่วมด้วย กระแสเสียงเปล่งจากจุดศูนย์อันลึกล้ำขบวนพายทะเลแม้อยู่ใต้ท้องทะเลยังสามารถได้ยินโอบล้อมเข้าหาท่งเทียนคีอีกครา พยากรณ์โฉดบนเรือโดยสารกล่าวว่า ทหารจนตอกย่อมได้ชัยปิกเฮียกับเรียนรู้ตำรับกลยุทธ์ได้ อสูรสมุทรปิกเทียนเต็กเพ่งตาไปบนผิวน้ำปากกล่าวว่า พยากรณ์โฉดอาศัยความสามารถของสามโฉดแห่งพิภพ ยังไม่อาจเทียมเทียบพักสุยันจันทาพวกท่านยังคงไข้ควรให้รอบคอบด้วย ชายฉกรรจ์เข้ารกขึมคู่คำรามว่า มารดาเจ้าเถอะพักสุยันจันทาท่าน ปกติประกาศว่าเทิดทูนคุณธรรมขจัดมารพิทักษ์ธรรมะ ตอนนี้กลับแสดงเห็นถึงความต่ำช้าไร้อย่างอายโหดเหี้ยมอำมหิตอย่าหมายว่าพวกเราจะยอมสยบด้วย อสูรสมุทรแค่นรอกกล่าวว่า เศร้าเทียนใส่ราชสีเหี้ยมลู่โยงสงบปากคำของท่านรอคอยความตายเถอะ ชายฉกรรจ์เข่ารุกขึมฉายาราชสีเหี้ยมแพทย์ดายังคุณเคืองว่า เจ้าบัดซบชั่วชาติหากแม้นกล้าสามารถก็ขึ้นฝั่งไปสู้กับเราสักหลายร้อยกระบวนท่า อสูรสมุทรกล่าวอย่างเยือกเย็น รอจนเด็กน้อยนั้นถูกกำจัดก็ถึงวาระสุดท้ายของพวกท่านแล้ว หัวหน้าขบวนพายทะเลที่ใต้น้ำพอรับคำสั่งก็แหวกว่ายก็หาท่งเทียนคีอย่างรวดเร็ว ชิงไปฝ่ายจู่โจมก่อนเสือกธงในมือออกส่วนปลายของคันธงเป็นเหล็กแหลมคมจี้สกัดไปยังจุดบนล่างท่งเทียนคีท่งเทียนคียามนี้มือเปล่าเท้าเปื่อยแส้ยกอ่อนพรากโลหิตถูกขดอยู่ที่วางเอวเห็นสภาวะจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม แหวกฝ่าสายน้ำมาถึงก็สะบัดฝ่ามือขวาตีโต้ไป ฝ่ามือนี้มาดแมนใช้ออกตอนอยู่ใต้ท้องทะเล แต่ยังคงทรงอานุภาพเข้มแข็งขายมาเกิดขึ้นใต้น้ำก่อโตขึ้นอย่างกระทันหันหอบเอาหัวหน้าขบวนพายทะเลลอยกระเพื่อมไปอีกทางหนึ่ง หัวหน้าขบวนพายทะเลกวัดแกว่งสองแขนแหวกว่ายเข้ามาอีครา จนลอยอยู่เหนือศีรษะท่งเทียนคีหลวงหยิบลูกหนังสีแสดจากหว่างเอวลูกหนึ่งสะบัดมือเหวี่ยงขึ้นเหนือผิวน้ำจากนั้นว่ายปาดไปทางด้านข้างท่งเทียนคีแงนหน้าหมายจู่โจมฝ่ามือออกพอเห็นเช่นนั้นต้องงันวูบ ลูกหนังสีแสดบรรจุลมไว้เปี่ยมล้นพอหลุดจากมือก็พุ่งตรงขึ้นไป ลอยเด่นอยู่เหนือผิวน้ำนับว่าสะดุดตายิ่งอสูรสมุทรเห็นเช่นนั้นจึงตวาดว่า เด็กน้อยนั้นอยู่ตำแหน่งนี้รีบขี้กลางแหคุมมันคำสั่งพอถ่ายทอดออกเรือเร็วที่ด้านข้างทั้งสองลำล้วนแล่นตรงเข้าหาลูกกลมสีแสดนั้นเป็นจุดเดียว ปากประตูห้องท้องเรือปรากฏเงาคนถลันวูบวาบชายฉกรรจ์หลายคน ยกแหสีเงินยวงถักสานอย่างถี่ยิบแหหนึ่งมาถึงกราบเรือเวียกคุมลงสู่ท้องทะเลอย่างรวดเร็วล่างแหนี้ถักสานจากเหล็กเส้น จึงไม่ลอยกระเพื่อมไปตามกระแสน้ำ จมลงสู่ทะเลลึกอย่างรวดเร็วคุมลงใส่ท่งเทนคีพอดีท่งเทนคีรู้สึกมีพลังการกดดันทับศีรษะพอเงยหน้าขึ้น เห็นแหเหล็กขี้คุมลงมาแล้วถึงกับสถานใจวาบสองเท้าถีบกระทุ้งท้องน้ำอย่างถี่เร็วว่ายปราไปทางด้านข้าง แหเหล็กกดลงมาอย่างเร่งร้อนแต่ควบคุมพลาดเป้าถูกท่งเทนคีหลบรอดไปอย่างหวุดหวิด หาคาดไม่ว่าแหเหล็กอีกปากหนึ่งพันถูกเวียงตามติดลงมาตกลงใส่ศีรษะท่งเทนคีท่งเทนคีเพิ่งหลบรอดได้ร่างแหหนึ่งไหนเลยคาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเวียงแหตามติดลงมาพึ่งใจหายวูบร่างแหเหล็กก้าก็คุมลงมาแล้วท่งเทนคีเบี่ยงศีรษะกวัดแกว่งสองแขนหมายหลบเลี่ยงอย่างสุดความสามารถมีค่าสองเท้าชาวูบถูกพายทะเลผู้หนึ่งขวาจับเอาไว้ในยามชุลหุกท่งเทนคีจึงสะบัดเท้าดิ้นรนตามสัญชาตญาณแต่ในมือของพายทะเลนั้นแข็งแกร่งดุจคีมเหล็ก ยึดจับแนบแน่นไม่ผ่อนคลายมือขวาเลื่อนมาที่วางเอวชักมีดสั้นเล่มหนึ่งออกจ้วงแทงมายังท้องน้อยท่งเทนคีสุดกำลังท่งเทนคีก้มลงมองดูต้องทั้งแตกตื่นทั้งร้อนรุ่มไม่มีโอกาสขบคิดมากความรีบตบฟาดฝ่ามือซ้ายลงพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงกระแทกถูกหน้าผากพายทะเลนั้นอย่างถนัดถนีจนกะโหลกแตกร้าวคายมือจากการยึดจับข้อเท้าท่งเทนคีหงายล่างไปกระเด็นไป แทบวินาทีเดียวกันแหเหล็กได้ครอบคลุมลงใส่ศีรษะหัวไหล่ท่งเทนคีแล้วท่งเทนคีรู้สึกสองแขนติดขัดลำบากไม่อาจเคลื่อนไหวตามใจนึกร่างแหนั้นขี้คุมพันร่างของตนไว้ยามกระวนกระวายจึงบิดกายดิ้นรนโดยแรง แต่ร่างแหนี้ถักสานจากเหล็กอ่อนยามกระตันหันยากดิ้นหลุดพ้นได้กับพวกพันร่างของตนแนบแน่นขึ้นหัวหน้าขบวนพายทะเลรีบแหวกว่ายเข้ามาโชกโฉยโอกาสนั้นสะบัดฟาดฝ่ามือใส่ท่งเทนคีเห็นสายน้ำถูกแหวกออกเป็นช่องพลังฝ่ามือขุมหนึ่งฟาดทะลักทลายมาถึงแต่สองแขนของตนถูกร่างแหคุมไว้ไม่อาจสามารถขยับเขยื้อนจำต้องเบี่ยงกายไม้ถลันหลบได้ยินเสียงโครมดังหนักๆทางล่างแห ทั้งท่งเทียนคีถูกฟาดปลิวไปห้าหกเฉีย เลือดลมพุ่งพ่านดานเดือด โลหิตพุ่งมาถึงลำคอไหลซึมออกจากปากมาท่งเทียนคีเบิกตาแทบฉีกขาดไฟโลหิตที่วางคิ้วยิ่งแดงฉานปานจะหยดรวบรวมเรี่ยวแรงดิ้นรนอีกคราหมายสลัดล่างแหหลุดจากกายแต่ยังปราศจากผล ตำแหน่งที่ท่งเทียนคีปีริ้วมาพอดีกระจายลายล้อมด้วยพายทะเลสามคนในมือล้วนกระชับกลุ่มมีดสั้นขาววาววับแยกย้ายเป็นสามทิศทางกระจายลายล้อมเข้าหาท่งเทียนคี